สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเพจขุนพันธ์กิฟต์ช็อปนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว รีวิวสินค้าที่ทางร้านขายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น ยางรัดผมเนาะ วันนี้ก็เอามาให้ดูสามแบบนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อแบบไหนสอบถามที่หลังร้านได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งเพจไว้ให้หลังคลิปนะท้ายคลิป แล้วก็ท้ายคลิป ทางร้านก็จะให้ดูรูปรีวิวที่การใช้ยางมัดผมของของร้านเราเนาะ ร้านเราก็จะมีเป็นแบบนี้นะ เป็นยางรัดผมรูปผลไม้ แบบนี้จะมีอยู่สามสี สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีชมพู แล้วก็แบบโบ แบบโบแบบนี้ เห็นปะ แบบนี้ก็จะมีสามสีเหมือนกัน สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีชมพู แล้วก็อีกตัวสุดท้ายเป็นแบบนี้แบบกล่องเนาะ น่ารักดีนะ นี่ มีอยู่สองกล่อง สินค้าแต่ละตัวทางร้านไม่แพงนะคะ สามารถซื้อได้ แล้วก็ราคาส่งก็เป็นราคาส่งกันเองเนาะ ถ้าสนใจ สินค้าตัวไหน สามารถ inbox ไปที่หลังร้านได้ เดี๋ยวจะมี แอดมินตอบกลับนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจ สั่งซื้อได้นะ ราคาไม่แพงเป็นกันเอง เดี๋ยวทางร้านจะแจ้งราคา ไว้ในโพสต์เนาะ นี่จ้ะ สินค้าของทางร้านที่เอามาให้ดูวันนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าสนใจนะ เดี๋ยวทิ้งเพจไปหลัง คลิปนี้ให้ดู ไปละวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ